1. การส่งมอบเรือดำน้ำ S26T จากจีน ให้กองทัพเรือไทยครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ถูกจับตามองทั้งในระดับชาติ และภูมิภาคอาเซียน 2. เรือลำนี้เป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลไทยได้อนุมัติเมื่อหลายปีก่อน เพื่อต้องการเสริมสร้างสมดุลทางทะเลและเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคาม 3. เรือดำน้ำ S26T มีพื้นฐานการพัฒนามาจากแบบเรือ YUAN Class Type 039A ของกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีน ซึ่งมีสมรรถนะสูง และได้รับการพิสูจน์แล้วในภารกิจจริง 4. ประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางก่อนหน้า นี้คือเรื่องเครื่องยนต์ MTU ของเยอรมนีที่ไม่สามารถส่งมอบได้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านการเมืองและกฎหมาย 5. ภายหลังรัฐบาลจีน จึงเสนอใช้เครื่องยนต์ CHD620 ซึ่งเป็นการผลิตในประเทศจีนเอง โดยยืนยันว่าสามารถตอบโจทย์การปฏิบัติการได้อย่างครบถ้วน 6. แม้จะมีเสียงกังวลถึงความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ CHD620 แต่กองทัพเรือไทยก็ได้เดินหน้าตามสัญญาเนื่องจากไม่สามารถยืดเยื้อโครงการออกไปได้อีก 7. การส่งมอบอย่างเป็นทางการครั้งนี้เกิดขึ้นที่อู่ต่อเรือวูฮอนของจีน ซึ่งมีพิธีทางทหารและการแลกเปลี่ยนสัญลักษณ์ ระหว่างสองประเทศ 8. ฝ่ายจีนได้เน้นย้ำถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างจีนกับไทย ที่มีมายาวนาน และการส่งมอบเรือดำน้ำครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้น 9. สำหรับกองทัพเรือไทย การได้รับมอบเรือดำน้ำ S26T ถือเป็นการก้าวเข้าสู่ ยุคดำน้ำอย่างแท้จริง หลังจากที่ไทยไม่ได้มีเรือดำน้ำประจำการมานานหลายสิบปี 10. เรือดำน้ำ S26T มีระวางขับน้ำประมาณ 2,600 ตัน สามารถดำน้ำลึกได้มากกว่า 300 เมตร และมีระบบขีปนาวุธตอร์ปิโดและอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำ 11. นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Independent Propulsion ที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาการดำน้ำ โดยไม่ต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธวิธี 12. สำหรับเครื่องยนต์ CHD620 ทางจีนยืนยันว่ามีการทดสอบอย่างเข้มงวด และได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานในทะเลเขตร้อนอย่างอ่าวไทย 13. ผู้เชี่ยวชาญบางรายยังมองว่าการยอมรับเครื่องยนต์ CHD620 ของไทย อาจเป็นการเปิดทางให้จีน สามารถขยายตลาดส่งออกเรือดำน้ำไปยังประเทศอื่น ๆ ที่สนใจ 14. การส่งมอบครั้งนี้ไม่ได้มีความหมายเฉพาะในเชิงเทคนิคแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ทางการ เมืองที่แนบแน่นขึ้นระหว่างไทยและจีน 15. ในเชิงยุทธศาสตร์ การมีเรือดำน้ำย่อมสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามมีเรือดำน้ำ KILO Class จากรัสเซีย 16. การเสริมกำลังด้วย S26T ทำให้ไทยสามารถรักษาความมั่นคงทางทะเลปกป้องผลประโยชน์ในทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 17. อย่างไรก็ตามความท้าทายต่อไปคือการฝึกกำลังพลให้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติการและบำรุงรักษาเรือดำน้ำที่ซับซ้อน 18. กองทัพเรือไทยได้ส่งนายทหารจำนวนหนึ่งไปฝึกอบรมที่จีนแล้ว เพื่อเตรียมพร้อมรับภารกิจจริงหาก หลังจากเรือเดินทางมาถึงประเทศไทย 19 ในมิติการเมืองภายในการส่งมอบครั้งนี้อาจถูกตีความว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่สามารถผลักดันโครงการใหญ่ให้สำเร็จลุล่วง 20 แต่ในอีกด้านหนึ่งฝ่ายวิจารณ์ยังตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าในการลงทุนและความโปร่งใสของโครงการเรือดำน้ำ 21 การมาถึงของเรือดำน้ำ S26T จะทำให้กองทัพเรือไทยต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อดูแลการซ่อมบำรุงและการปฏิบัติการในระยะยาว 22 นอกจากนี้ยังมีคำถามว่าไทยจะสามารถบรรลุแผนการจัดหาเรือดำน้ำ3ลำตามแผนเดิมได้หรือไม่เมื่อเผชิญข้อจำกัดทางงบประมาณ หานัก 23 สำหรับจีนการส่งมอบครั้งนี้ยังเป็นการแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมอาวุธและการต่อเรือระดับโลก 24 จีนมองว่าความสำเร็จนี้จะช่วยเสริมบทบาทการเป็นพันธมิตรทางทหารของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 25 ในเชิงยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคหลายฝ่ายคาดว่าการปรากฏตัวของเรือดำน้ำไทยจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางทะเลของตน 26 การแข่งขันสะสมกำลังทางเรือในอาเซียนอาจรุนแรงขึ้นโดยมีทั้งเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียที่ต่างก็มีเรือดำน้ำประจำการแล้ว 27 อย่างไรก็ดีไทยยืนยันว่าโครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อการป้องกันประเทศและรักษาสมดุลทางความมั่นคงในภูมิภาคไม่ใช่การยั่วยุใคร 28 เมื่อเรือดำน้ำ S26T มาถึงไทยอย่างเป็นทางการจะมีพิธีต้อนรับและการแสดงศักยภาพต่อสาธารณชนในเวลาที่เหมาะสม 29 ความสำเร็จของการส่งมอบครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการปิดฉากความไม่แน่นอนยาวนานหลายปีและเปิดฉากบทใหม่ของกองทัพเรือไทยในศตวรรษที่ 21 30 สุดท้ายไม่ว่าเสียงวิจารณ์หรือความคาดหวังจะเป็นอย่างไรเรือดำน้ำ S26T พร้อมเครื่องยนต์ CHD620 ก็ได้กลายเป็นทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดลำหนึ่งของประเทศไทยไปแล้ว